สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ตั้งอยู่ที่ถนนพิพัฒน์มงคล ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเลย ตำรวจภูธรภาคสี่ พื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ด้านทิศเหนือมีพื้นที่ติดกับอำเภอเชียงคาน ทิศใต้ติดกับอำเภอวังสะพุง ทิศตะวันออกติดกับอำเภอนาด้วง และทิศตะวันตกติดกับอำเภอท่าลี่และอำเภอภูเรือ มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้าน ห้าสิบ ชุมชน เนื้อที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร จำนวนประชากร หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน สภาพยุทโธปกรณ์ประกอบไปด้วย อาวุธปืนยาว อาวุธปืนสั้น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีการเบิกจ่ายและตรวจสอบตามวงรอบ และมีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งานของกำลังพล สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเขตอำเภอเมืองเลย วนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด อ่างเก็บน้ำหมานตอนบนบ้านห้วยกระทิง วัดถ้ำผาปู่ สถานที่ในเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ประกอบไปด้วย ธนาคาร สิบแปด แห่ง ร้านทอง สิบแปด แห่ง โรงแรม สี่สิบเก้า แห่ง ห้างสรรพสินค้า ห้า แห่ง สถานบริการ หก แห่ง และร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสอง แห่ง การดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ห้า ด้าน มีดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริการทั่วไป สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย เน้นย้ำให้บริการประชาชนผู้ที่มาใช้บริการให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด โดยจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ แนะนำและให้บริการเพื่อความสะดวก มีการประเมินความพึงพอใจในรูปแบบ คิว อาร์ Code เพื่อนำมาปรับปรุงให้บริการตลอดจนแนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารในโลกโซเชียล กับทางสถานีเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึง สอง ด้านอำนวยความยุติธรรม ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ได้ประชุมชี้แจง สั่งการ ขับเคลื่อนงานสอบสวน เพื่ออำนวยความยุติธรรม และบริการประชาชน ให้มีความรวดเร็ว มีการแจ้งความคืบหน้าทางคดี ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด สาม ด้านการปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปราม มีการปล่อยแถวชี้แจงภารกิจ และตรวจอาวุธยุทโธปกรณ์ประจำกายของเจ้าหน้าที่สายตรวจอยู่สม่ำเสมอ มีการออกตรวจจุดเสี่ยงต่างๆในเขตพื้นที่ตามนโยบาย Stop Walk and Talk มีการบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่าย ร่วมออกตรวจสถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ มีการควบคุมสั่งการโดยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี โดยเชื่อมสัญญาณมาที่ห้องควบคุมสั่งการ ซี ซี โอ ซี สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย มีการฝึกอบรมพัฒนากำลังพลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการปราบปราม การฝึกอาวุธยุทธวิธีและการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุต่างๆอย่างต่อเนื่อง สี่ ด้านการควบคุมและจัดการจราจร การให้บริการประชาชนด้านการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน มีการกวดขันด้านวินัยจราจรตามรูปแบบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดโดยต่อเนื่อง จัดทำโครงการหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บิณฑบาตสมอง ตามนโยบายของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนให้กับพี่น้องประชาชน ห้า ด้านงานสืบสวน มีการสืบสวนจับกุมคดีสะเทือนขวัญ อุกฉกรรจ์ในพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจับกุมคดีความผิดตามหมายจับค้างเก่า คดียาเสพติด การประทุษร้ายต่อชีวิต ร่างกาย ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ผ่านเกณฑ์ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด หก ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร มีการอบรมการใช้อาวุธปืนและยุทธวิธีประจำทุกปี มอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจในสังกัด แข่งขันกีฬาและสันทนาการ เพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย เสริมสร้างความสามัคคีของข้าราชการตำรวจ โครงการอบรม ซี พี อาร์ และปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการฝึกอบรมการระงับเหตุผู้ที่มีอาการทางจิตก่อเหตุ เจ็ด ด้านงานชุมชนสัมพันธ์ ได้ดำเนินโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่ชุมชนบ้านไร่ม่วง หมู่หนึ่ง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกชุมชน โครงการไซเบอร์วิลเลจ ในพื้นที่นำร่องชุมชนบ้านไร่ม่วง และชุมชนเป้าหมายอีกสี่ชุมชน ได้รับการร้องเรียนร้องทุกข์ บอกกล่าว และแนะนำการปฏิบัติงาน เพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามเป้าหมาย โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน แดประเทศไทย โครงการตำรวจประสานโรงเรียน โครงการครูห้านาที โดยการทำงานที่มุ่งเน้นการนำนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ของพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ให้เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับใช้ประชาชนด้วยความปลอดภัย โดยนำเอานโยบายของผู้บัญชาการมาถ่ายทอดสู่การปฏิบัติ ให้ได้ผลการดำเนินการตามเป้าประสงค์ที่สมบูรณ์ งานที่ประชาชนและหน่วยงานอื่นให้ความไว้วางใจ เชื่อมั่น ศรัทธา ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ทำงานเข้มแข็ง แต่งกายสง่า วาจาไพเราะ สงเคราะห์ประชาชน